ผมนะครับว่าที่พันตำรวจเอกพงศ์พิชาญ ชยานนท์พิริยะ ผู้การสถานีตำรวจภูธรช้างกลาง
มาร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ นะครับเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ปีนี้เราเพิ่ม นะครับจากเดิมนะครับ7วันเป็น10วัน สำหรับสถานีตำรวจภูธรช้างกลางนะครับเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ในส่วนของ การกวดขันวินัยจราจร นะครับ
การกวดขันจับกุมผู้กระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่คาดเข็มขัด ขับรถเร็ว ขับรถย้อนศร
ประชาชนสามารถช่วยได้ครับ ช่วยอย่างไรเช่น ดื่มสุราแล้วต้องไม่ขับรถ อยากจะขอความร่วมมือมายังประชาชนในหมู่บ้านในตำบล นะครับทุกท่านเลย นะครับสิ่งที่เราทำได้ นะครับ ง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือ ดื่มต้องไม่ขับ ต่อมาครับเยาวชนบุตรหลานของท่าน นะครับโดยเฉพาะ13 14 15ซึ่งเห็นกันอยู่ บ่อยครั้ง นะครับน้องๆเหล่านี้นะฮะวุฒิภาวะยังน้อยการตัดสินใจต่างๆเนี่ยไม่เท่าผู้ใหญ่หรอกครับ เพราะฉะนั้น ช่วยกำชับบุตรหลานด้วยฮะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
มาพูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงด้วย นะครับ ช่วยเก็บสุนัขของท่านเข้าไปในรั้วหรือในกรงให้หน่อย นะครับอย่าปล่อยเพ่นพ่าน
อย่างเมื่อเช้านะฮะผมได้รับแจ้งอุบัติเหตุมานะครับขับรถชนสุนัข นะครับปรากฏว่าไม่ได้รับบาดเจ็บ นะครับก็โชคดีไปฮะสถิติของเรายังควบคุมได้ พูดถึงวัวด้วยครับ นะครับ วัวที่ปล่อยเพ่นพ่านไปตามลำพังนะครับเข้าไปกินพืชผลทางการเกษตรของคนอื่นกินต้นปาล์มกินอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือข้ามถนนในเวลากลางคืนอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับ
เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนะครับถามหาเจ้าของวัวก็ไม่มีใครแสดงตน
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ขอให้ระมัดระวังในช่วงปีใหม่นี้ นะครับ